I can't forget the day we met.
สวัสดีจ้าทุกคนป้า kwang สวีเดนพาเพลิน วันนี้ป้า kwang พามาดูการเปลี่ยนล้อยางนะคะ การเปลี่ยนล้อยางเองที่บ้านลุงทอมมี่จะเป็นคนเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ ป้า kwang จะ ถ่ายให้ดูวิธีการเปลี่ยนล้อยางเองที่บ้านนะคะ ว่าเขาทำกันยังไง เพราะว่า ล้อยางเนี่ยสวีเดนเขาจะ เขาจะมีการกำหนดใช้นะคะ จะเป็นล้อยางธรรมดา แล้วก็เป็นล้อยางแบบฝังมุดจับหิมะนะคะ ซึ่งช่วงเดือนธันวาจนถึงเดือนมีนาเนี่ยเราจะใส่ล้อยาง ซึ่งเป็นล้อยางจับหิมะนะคะ แล้วตอนนี้มันหมดหนาหิมะแล้วนะคะ คือต้องวิ่งตามถนนธรรมดาทั่วไปแล้ว เอ่อคือคือล้อยางล้อมุดเนี่ยมันจะไปขูดถนนนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ มลภาวะเป็นพิษนะจ๊ะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นล้อยางสำหรับวิ่งในช่วง summer คือเป็นล้อยางปกติอะค่ะ เดี๋ยวป้า kwang จะพาไปดูว่าลุงทอมมี่เขาเปลี่ยนยังไงนะคะ ไปเลยจ้า ไปเลย และนี่ก็เป็น ล้อ dubbdäck ค่ะ ล้อฝังมุดค่ะ มุดเล็กนะคะเนี่ยมุดจับหิมะนะคะ คือช่วงเดือนธันวาจนถึงเดือนมีนาสวีเดนเขาบังคับใช้ว่าต้อง ต้องใส่ล้อที่มีมุดฝังเล็กอย่างนี้นะคะ จับหิมะค่ะ เพราะอย่างนั้นมันจะอันตราย เอ่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ คือเขาบังคับใช้ แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เมื่อหมดหน้าหิมะแล้ว คือช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษาก็คือ ช่วงที่จะต้องเอา เอาล้อฝังมุดนี่ออกค่ะ คือบังคับให้เอาออกนะคะ เพราะว่าไอ้ล้อฝังมุดเนี่ย ถ้ามันไม่มีหิมะแล้วมันไปวิ่งบนท้องถนน เอ่อ เอ่อยางมะตอยเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ไปขูดถนนค่ะ มันจะทำให้มลภาวะเป็นพิษนะคะนะ สวีเดนเขาบังคับใช้นะคะ ช่วง winter แต่ถ้าเป็นช่วง summer หมดหน้า winter แล้วก็คือต้องถอดออกจ้ะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นล้อ ล้อยางปกติอะค่ะ ที่ไม่มีฝังมุดนะคะ ต้องเปลี่ยนกลับ ใช้ล้อธรรมดาวิ่งค่ะ บนถนนธรรมดานะจ๊ะ เนี่ยค่ะมาดูใกล้ๆจ้ะ ล้อยางฝังมุดนะคะ จะเป็นลักษณะนี้จ้ะ เนี่ยค่ะมุดมันเป็นมุดเล็กนะคะเอาไว้จับหิมะ จะฝังไปทั่ว จะฝังไปรอบไอ้ล้อยางเลยค่ะ อันนี้เป็นล้อยางพิเศษนะคะสำหรับ winter นะคะสำหรับหน้าหิมะเนาะจ้ะ เมืองไทยเรามันไม่มีหิมะเนาะจ้ะไม่จำเป็นต้องใช้เนาะแต่สวีเดนเขาบังคับใช้เด้อจ้ะนี่เด้อ และนี่ก็จะเป็น däck ธรรมดานะคะล้อ däck สำหรับ สำหรับ ช่วง summer นะคะ เราต้องเปลี่ยนจ้ะ เป็นล้อธรรมดาค่ะอันนี้ เปลี่ยนกลับสู่สภาพเดิม
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
คือล้อยางเนี่ยนะคะ ลุงเขาอธิบายให้ป้ากวางฟังเนาะจ้ะ ว่า มันเป็นล้อยางพิเศษค่ะ คือว่าสี่ปุ่มเนี่ยคือเอ่อใช้ขันชะน็อตออกมา ได้นะคะ แล้วอีกปุ่มหนึ่งมันจะเป็นปุ่มพิเศษค่ะ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนหัวหัวขันอีกเป็นชนิดหนึ่งอ่ะเพื่อขันออก อันเนี้ยคือเขาเขาสั่งมาเพื่อกันขโมยค่ะ อ๋อเขาสั่งมาเพื่อกันขโมยว่า ไม่มีการขโมยล้อรถอะค่ะ คือคือมันแตกต่างปุ่มนะคะนะ มีปุ่มพิเศษอยู่หนึ่งปุ่ม ซึ่งมันจะไขออกยากแล้วก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนหัวไขเนาะจ้ะเนาะ อ๋อ นี่ก็ดีอย่างนะจ๊ะเนาะ เป็นเป็นความรู้ใหม่นะป้ากวางก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ ลุงอธิบายให้ฟังนะจ๊ะ ล้อเอ่ออ่าหัวหัวชะน็อตเนี่ย มันมีห้าหัวเนาะจ้ะ แต่มันมีหนึ่งหัวที่แตกต่างออกไปเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งมันจะทำให้การขโมยรถ เอ่อขโมยล้อรถเนี่ยยากขึ้นจ้ะ วิธีการป้องกันของเขาเนาะ ดีดีดีใช้ได้ใช้ได้ ดีจ้ะดี
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by What I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer.
และนี่ก็เป็นล้อยางซัมเมอร์ที่ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อยางซัมเมอร์เนี่ยจะไม่มีมุดนะคะ ก็คือจะจะเป็นแค่ดอกยางค่ะ ไม่มีมุดฝัง ก็จะเป็นล้อยางปกติที่วิ่งบนถนนลาดยางทั่วไปจ้ะ